สวัสดีครับวันนี้ผมมาส่งงานนะครับ ห้องครัวด้านในบ้านนะครับผม ทางที่เข้าเมื่อกี้นี้ผมเข้ามาจากหลังบ้านนะครับ ส่วนทางที่เข้าครัวจริงๆภายในบ้านจะอยู่ด้านนี้นะครับผม ก็คือผมเข้ามาจากด้านหลังนะครับเป็นครัวในตัวบ้านนะครับ โครงการหมู่บ้าน นี้นะครับผม จะมีห้องข้างหลังให้นะครับแต่ไม่มี พวกชุดครัวนะครับเป็นห้องเปล่านะครับผม ก็ได้มาทำเคาน์เตอร์นะครับ เป็นตัว L ยาวประมาณ 3 เมตรกว่านะครับเกือบ4 เมตรนะครับผมเป็นตัว L นะครับ นี่นะครับที่ทำขึ้นมานะครับกล่องเดิมเป็นห้องเปล่านะครับผม แขวนตู้ลอยนะครับผม นี่นะครับเป็นตู้ลอยของแบรนด์ของคิงนะครับ เป็นตู้ลอยคิงนะครับผม ปูกระเบื้องผนังนะครับชนฝ้าเลยนะครับแต่จะปูแค่ครึ่งครัวนะครับแค่ครึ่งของห้องนะครับผม นะครับ ส่วน นะครับพื้นท็อปเป็นหินแกรนิตนะครับสีดำ นะครับพื้นท็อปเป็นหินแกรนิตสีดำนะครับผม กระเบื้องผนัง นะครับ60 คูณ 30นะครับ60 คูณ 30นะครับ สวยนะครับผมกระเบื้องออก เป็นลายหินนะครับสีขาว ท็อปหินดำนะครับส่วนหน้าท็อปนะครับตรงนี้นะครับหน้าท็อปเป็นสีขาวนะครับ เป็นแกรนิโต้60 คูณ 60สีขาวนะครับผม ติดบาน แบรนด์เดียวด้านบนอยู่แล้วครับต้องคู่กันของคิงนะครับ อันนี้จะเป็นตู้ลิ้นชักนะครับอันนี้ก็จะเป็นบานคู่ <coughs> บานคู่นี้ต้องติดใต้อ่างล้างจานอยู่แล้วครับทุกที่ต้องติดนะครับเพราะว่าต้องติดเพราะว่าเผื่อในการ service ด้านล่างนะครับ แก้ไขซ่อมแซมท่อภายในอนาคตนะครับผม บ้านเจ้าของบ้านนะครับติดตั้งเครื่องกรองน้ำนะครับ ผมก็ได้ติดตั้งเครื่องกรองน้ำให้นะครับ ต่อจากระบบน้ำดีของที่จะขึ้นไปอ่างล้างจานนะครับผม ปูกระเบื้องข้างในด้วยนะครับยกระดับพื้นขึ้นมานะครับปูกระเบื้องด้านในเป็น สีขาวเหมือนกันนะครับหมดเลยนะครับ อันนี้คือใต้ซิงค์นะครับผม อันนี้คือซิงค์ล้างจานนะครับเป็นหลุมเดียวนะครับมีเขียงมาด้วยนะครับ อ่างล้างนี้มีเขียงมาด้วย แล้วก็จะมีตะแกรงมีชั้น น่าจะเป็นที่วางไว้ เวลาเราล้างอะไรเปียกๆเสร็จวางนี่ก็ ให้น้ำหยดลงไปที่ซิงค์นะครับผมที่พักน่าจะเป็นที่พักภาชนะนะครับส่วนอันนี้ก็จะเป็นเขียงไม้นะครับมีมากับอ่างล้างจานเลยนะครับผม แบรนด์เดียวนะครับ แบรนด์เดียวกันกับเตาแก๊สกับฮูดนะครับเป็นของอีฟนะครับผม ก๊อกก็แบรนด์เดียวกันนะครับก๊อกก็เป็นของอีฟนะครับ ตัวนี้ เป็นก๊อกสวยมากเลยนะครับบาง นะครับ ราคาก็สูงอยู่นะครับผม แต่ใช้งานดีนะครับ อันนี้ก็เป็นก๊อก ที่ผมติดเครื่องกรองน้ำไว้ด้านล่างนะครับ ขึ้นมากรอกน้ำตรงนี้ได้เลยนะครับผม แรงนะครับปั๊มที่นี่แรงนะครับ350นะครับ มาดูเตาแก๊สนะครับเป็นแบรนด์เดียวที่ผมบอกคืออีฟนะครับแล้วก็ฮูดเป็นของอีฟเหมือนกันนะครับ ผมติดตั้งไว้นะครับผมแล้วก็ได้ทำการเจาะผนังนะครับผนังนี้เป็นผนัง precast นะครับ ซึ่งแข็งมากนะครับโครงการไม่ได้ นำร่องไว้ก่อนนะครับคือผมต้องมาเจาะเองนะครับ เจาะทะลุออกมาด้านหลังเลยนะครับ นี่นะครับ ใส่ ตัวครอบด้านนอกนะครับผม เป็นช่องระบายอากาศสแตนเลสนะครับ ขนาด6นิ้วนะครับผม นะครับเดี๋ยวลอง test ดูนะครับ อันนี้คือเปิดนะครับ อันนี้คือ high เลยครับอันนี้เบาอันนี้ย่อม แรงลมดีมากเลยนะครับแรง นะครับก็ตัวนี้นะครับแรงลมแรงมากนะครับผม อันนี้ก็เป็นบานแก๊สนะครับใส่ถังแก๊สเข้าไปนะครับผมปูกระเบื้องพื้นด้านในเหมือนกันนะครับ ก็ อันนี้ก็เป็นลิ้นชัก3ชั้นนะครับ เหมือนที่ผมเคย รีวิวมาหลายๆครั้งนะครับก็ส่วนมากก็จะเป็น มี3กับ2นะครับ ชั้นบนก็จะเป็นที่เก็บเช่นเคยนะครับภาชนะต่างๆช้อนครับ ก็เก็บงานเรียบร้อยนะครับ ทำความสะอาดให้เจ้าของบ้านเรียบร้อยนะครับ โอเคครับเจ้าของบ้านก็พอใจนะครับ สวยเลยนะครับผม ห้องเล็กๆก็สวยได้นะครับ ครัวปูนนะครับไม่บิ้วก็สวยได้นะครับ อยู่ที่การเลือกกระเบื้องนะครับผม โอเคครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวจะมา ลงคลิปต่อไปนะครับเป็นครัวอยู่ที่ไม่ใช่ครัวครับเป็นห้องนะครับแล้วก็ เป็นห้อง ต่อห้องเพิ่มมานะครับเดี๋ยว <coughs> วันสองวันนี้ครับผมจะถ่ายเป็นวิดีโอลงให้ดูนะครับผมก็ไม่มีอะไรนะครับผมสวัสดีครับขอบคุณมากเลยครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ